ณ ที่ราบสูงเชียงขวาง สปป.ลาว ที่แห่งนี้คือทุ่งไหหิน ดินแดนที่เต็มไปด้วยปริศนาทางประวัติศาสตร์ที่ยังไม่คลี่คลาย ไหหินทรายเหล่านี้มีอายุเก่าแก่กว่า 2,500 ปี มีขนาดตั้งแต่เล็กไปจนถึงใหญ่ยักษ์ หนักกว่า 10 ตัน ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าใครสร้าง แล้วสร้างขึ้นมาเพื่อจุดประสงค์อะไร นักโบราณคดีเชื่อว่าไหหินเหล่านี้อาจถูกใช้เป็นภาชนะสำหรับประกอบพิธีศพ มีการค้นพบโครงกระดูกและเครื่องประดับโบราณอยู่ภายในและรอบๆ แต่ตำนานท้องถิ่นกลับเล่าขานถึงขุนเจือง วีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ ที่สร้างไหเหล่านี้ขึ้นเพื่อหมักเหล้าฉลองชัยชนะในการทำสงคราม ไม่ว่าจะเป็นสุสานโบราณ หรือไหเหล้าฉลองชัยชนะ ทุ่งไหหินได้สะท้อนถึงอารยธรรมยุคเหล็กที่ยิ่งใหญ่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ความมหัศจรรย์นี้ก็ต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากในช่วงสงครามอินโดจีน ที่แห่งนี้ถูกทิ้งระเบิดอย่างหนัก และกลายเป็นพื้นที่เสี่ยงภัย โชคดีที่ความพยายามในการเก็บกู้ระเบิดและการอนุรักษ์ ทำให้ทุ่งไหหินสามารถกลับมาเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมได้อย่างปลอดภัย และในที่สุด ปี 2562 ทุ่งไหหินก็ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโก เป็นการรับรองความสำคัญทางประวัติศาสตร์และโบราณคดีในระดับสากล การมาเยือนทุ่งไหหินคือการเดินทางสู่ห้วงอดีต เพื่อสัมผัสกับความลี้ลับของบรรพชน และเป็นพยานในความมุ่งมั่นของการอนุรักษ์ เชิญชวนให้คุณมาร่วมไขปริศนาแห่งนี้ด้วยตัวคุณเอง ทุ่งไหหิน มรดกโลกที่รอการค้นพบ
หลวงพระบาง เมืองมรดกโลกที่เงียบสงบ และมีหัวใจอยู่ที่นี่ พระธาตุภูสี ภูเขาสูง 100 เมตรใจกลางเมือง ที่ชาวลาวให้ความเคารพ เปรียบเสมือนหลักเมืองศักดิ์สิทธิ์ การเดินทางสู่ยอดเขาต้องพิชิตบันไดกว่า 300 ขั้น แต่ระหว่างทางก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กราบไหว้ อย่างเช่น วัดถ้ำภูสี ที่ประดิษฐานพระพุทธรูปต่างๆ รอให้ผู้ศรัทธามาสักการะ เมื่อถึงยอด พระธาตุจอมศรีสีทองอร่ามรอต้อนรับ ด้วยเศวตฉัตรสำริดเจ็ดชั้น และรางวัลแห่งการปีนป่าย คือวิวทิวทัศน์ 360 องศาของหลวงพระบาง ที่กว้างไกลสุดลูกหูลูกตา ที่นี่คือจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นและตกที่สวยที่สุด แสงสีทองของยามเย็นส่องกระทบองค์พระธาตุจนเรืองรอง บรรยากาศสงบและงดงาม เป็นการผสมผสานระหว่างศรัทธา ธรรมชาติ และประวัติศาสตร์ มาสัมผัสเสน่ห์ของพระธาตุภูสี สถานที่ที่คุณจะได้เติมเต็มทั้งจิตใจและสายตา เพราะการมาเยือนหลวงพระบางจะไม่สมบูรณ์หากไม่ได้ขึ้นมาสักการะพระธาตุภูสีสักครั้ง
สบายดี วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสความยิ่งใหญ่ของปราสาทหินวัดภู มรดกโลกแห่งลาวใต้ โบราณสถานแห่งนี้มีอายุมากกว่า 1,000 ปี สร้างขึ้นเพื่อบูชาพระศิวะ และเป็นต้นกำเนิดอารยธรรมของโบราณ ภูมิทัศน์วัฒนธรรมจำปาสักถูกจัดวางตามความเชื่อฮินดู ตั้งแต่ยอดเขาถึงแม่น้ำโขง เริ่มต้นจากบาราย หรือสระน้ำศักดิ์สิทธิ์ขนาดใหญ่ที่ใช้สำหรับพิธีกรรมและเกษตรกรรม ผ่านพลับพลาคู่หรือปราสาทนางสีดา สถาปัตยกรรมที่ยังคงความสง่างาม แม้จะผุพังตามกาลเวลา จากนั้นเราจะเดินขึ้นบันไดที่ทอดตัวขึ้นสู่ยอดเขา สัมผัสถึงการเดินทางที่ศักดิ์สิทธิ์ บนยอดเขาคือปราสาทหลังประธาน สถานที่บูชาที่เก่าแก่ที่สุดของบริเวณนี้ ภายในเคยประดิษฐานศิวลึงค์ศักดิ์สิทธิ์ แต่ปัจจุบันเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูป และเมื่อมองลงมา คุณจะเห็นทิวทัศน์อันกว้างใหญ่ของแม่น้ำโขงและเมืองจำปาสักเบื้องล่าง ปราสาทวัดภู สถานที่ที่ความศรัทธา ศิลปะ และธรรมชาติหลอมรวมเป็นหนึ่ง รอให้คุณมาค้นพบ
นี่คือตำนานต้นมณีโคตร มานิโกทรี ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์แห่งแม่น้ำโขง ต้นไม้นี้มีเพียงต้นเดียวในโลก เชื่อกันว่ามีเทพเทวดาและเหล่านาคราชคอยคุ้มครอง ลักษณะที่แปลกประหลาดคือรากชี้ขึ้นฟ้า ส่วนกิ่งชี้ลงดิน เป็นการแหกกฎของธรรมชาติ มันถูกขนานนามว่า ต้นชี้ตาย ปลายชี้เป็น ด้วยอานุภาพที่เล่าขานกันมาเนิ่นนาน ตามตำนาน หากกิ่งก้านของมันจี้ไปทางใด ผู้คนทางนั้นก็จะพบกับความตาย และหากส่วนปลายของมันชี้ไป ผู้ป่วยก็จะฟื้นจากความเจ็บไข้ได้ ต้นมณีโคตรตั้งตระหง่านกลางน้ำตกคอนพะเพ็ง ในดินแดนสี่พันดอน สปป.ลาว ปัจจุบันต้นจริงได้โค่นล้มลงตามอายุขัย เหลือไว้เพียงซากที่เก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑ์เมืองโขง แต่ตำนานและความศักดิ์สิทธิ์ของมณีโคตรยังคงเป็นมรดกทางความเชื่อที่สำคัญของชาวลาว ต้นไม้แห่งพลังอำนาจ ต้นมณีโคตร ยังคงดำรงอยู่ในหัวใจของผู้คนตลอดไป
ยามค่ำคืนในป่าลึกที่ซึ่งตำนานของผีกองกอยยังคงหลอกหลอนผู้คนที่หลงเข้ามา มันคือผีป่าที่มีรูปร่างคล้ายลิง หรือค่างแก ตัวเล็ก มีขาเพียงข้างเดียวและมีพุงป่อง การเคลื่อนที่ของมันคือการกระโดดไปตามพื้นดิน พร้อมส่งเสียงร้อง กองกอย กองกอย พรานป่ากลุ่มหนึ่งกำลังนอนพักแรม พวกเขาจุดกองไฟเล็กๆ เพื่อคลายความหนาวและป้องกันภัย พรานหนึ่งกระซิบว่า เงียบหน่อย ได้ยินเสียงอะไรไหม เหมือนมีคนกระโดด พรานสองตอบกลับว่า เสียงกอย กอย มันมาแล้ว รีบไขว้ขาไว้ ตำนานเล่าว่า ผีกองกอยจะดูดเลือดจากหัวแม่เท้าของผู้ที่นอนหลับในป่า การป้องกันเพียงอย่างเดียวคือการไขว้ขาหรือซ่อนเท้าให้มิดชิด พรานสามเสียงสั่นเครือ มันไปแล้วเหรอ แต่รอยเท้าเพียงข้างเดียวที่ทิ้งไว้รอบกองไฟ คือเครื่องยืนยันว่าเมื่อคืนนี้กองกอยมาเยือนจริงๆ